instax mini และ instax square ต่างกันยังไงไปชมกันเลย World Camera เป็นตัวแทนจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์ถ่ายภาพประกันศูนย์ ซึ่งมีกล้องและเลนส์มากมายให้ทุกท่านได้มาทดสอบใช้งานก่อนตัดสินใจซื้อ ที่สาขาเซ็นเตอร์ 2 ลาดพร้าวและเซ็นเตอร์ 3 ปิ่นเกล้าหรือจะเข้ามาสอบถามเรื่องกล้องพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ก็ได้เช่นกัน World Camera ยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับ ผมก็จาก World Camera นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็อยู่กับเจ้ากล้อง Instax นั่นเองครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะมา พูดถึงกล้อง Instax กันก่อนนะครับผมว่ามีกี่ประเภท แล้วก็ฟิล์มที่ใช้ของเขามีฟิล์มแบบไหนบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับผมเราต้องมาพูดถึงเจ้าตัวกล้อง Instax กันนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผม Instax ตอนนี้ที่ผมเอามาก็มีอยู่ 2 ประเภทนั่นคือ instax mini กับ instax square นั่นเองนะครับผมนะที่โชว์อยู่ตรงนี้ฮะ ซึ่ง 2 ประเภทนี้ก็จะแตกต่างกันที่ขนาดนั่นเองนะครับผมส่วนการใช้งานก็จะคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเจ้าตัวกล้อง Instax ทางด้านของ instax mini กันก่อนครับผม เดี๋ยวเรามาดู body นะครับผมประมาณนี้ กล้อง instax mini จะมีขนาดที่เล็กนะครับผมด้วยคำว่าที่เขาเป็นมินิเนาะก็จะมีขนาดตัวที่เล็กกว่า แล้วก็หน้าตาก็ตอนนี้ก็ทันสมัยมากขึ้นนะครับผมสามารถที่จะแบบว่าพกพา ได้สะดวกแล้วก็เก๋ไก๋ด้วยนั่นเองนะครับนี่สวยๆก็จะมีหลายรุ่นนะครับผมInstax mini ก็จะมี 1 แบบนี้แบบที่ 2 แบบนี้นะครับแบบนี้ก็มี แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็แบบที่ 3 ครับแบบนี้ฮะอันนี้ก็จะดูแบบ เก๋ๆไปเลยนะครับนี่สามารถเอาเป็นพ็อปได้นั่นเองนะครับผมกล้อง Instax นะครับผมก็คือกล้องที่สามารถถ่ายรูปออกมา แล้วเราก็ได้รูปเลยนะครับผมโดยเราจะใช้ฟิล์มของเขานั่นก็คือฟิล์ม Instax นั่นเองนะครับผม พอเรามีกล้อง Instax แล้วถ้าเป็นรุ่นมินิ เราก็มาพูดต่อว่าเราจะใช้ฟิล์มเป็นฟิล์มตัวไหนนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเจ้าตัวกล้อง instax mini เนี่ยเราก็จะใช้เป็นฟิล์มตัวนี้ เป็นฟิล์ม instax mini นั่นเองนะครับผมตามรุ่นเขาเลย คือกล้อง instax mini เราก็ใช้เป็นฟิล์ม instax mini นะครับกล่องหนึ่งนะครับผมก็จะมี 10 ใบ ถ้าเป็นเซตอีกเซตหนึ่งก็จะมีประมาณ 20 ใบนั่นเองนะครับผม แบบนี้นั่นเองฮะ ซึ่งอันนี้เป็นรูปแบบ ขอบธรรมดานะครับ ในตัว ฟิล์มของ instax mini ก็จะมีฟิล์มที่เป็น ขอบแบบว่าการ์ตูนลายมีลายต่างๆ นั่นเองนะครับผมก็สามารถหาซื้อได้นะครับผมอันนี้ เดี๋ยวเรามาดูรูปจากกล้อง instax mini กันนะครับผมว่า นี่ ถ่ายออกมาแล้วเป็นแบบไหน แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย ก็คือเขาก็จะมีขอบขาวนะครับผมถ้าเป็นรูปธรรมดา หรือว่าฟิล์มธรรมดาก็จะเป็นขอบขาว คุณก็สามารถที่จะแบบว่า เขียนข้างล่างได้นะครับ แบบนี้ อันนี้ขอบจะอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็รูปอยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับ นี่ แล้วก็แบบนี้ อันนี้ก็เอามาโชว์ใส่กรอบโชว์ก็สวยนะครับ ใส่กรอบโชว์แบบนี้ก็สวยนะฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ Instax Mini นั่นก็คือจะมีความ กว้างของภาพนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ความสูงนะครับ จะสูงกว่าความกว้างนั่นเองนะครับผม อันนี้คือรูปแบบ Instax Mini ฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความสูงของภาพ ของฟิล์ม Instax Mini นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ถ้าเป็น ขอบนอกสีขาวนะครับผม ก็จะมีความสูงอยู่ที่ 8 จุดขอบนอกก็จะเป็นขอบนี้นะครับ นี่ขอบนี้ ก็จะอยู่ที่ 8.6 เซนติเมตรนะครับ คูณ 5.4 เซนนะครับผม นี่ประมาณนี้ขอบนอกครับ ส่วนขอบข้างในที่เป็นรูปนะครับผม ก็จะมีความสูงอยู่ที่ 6.2 เซนติเมตรนะครับผม คูณ 4.6 เซนนะครับ อันนี้ขอบข้างในเนาะ อันนี้ก็คือทั้งขอบนอกแล้วก็ขอบในของเจ้าตัวฟิล์ม Instax Mini นั่นเองนะครับผม พอเรา รู้เจ้าตัวฟิล์มกับกล้อง Instax Mini แล้วเรามาดูฝั่งทางด้านนี้บ้าง เพราะว่าทางด้านนี้เป็นกล้อง ตัวใหญ่นะครับ นี่เป็นกล้องตัวนี้ เจ้าตัวนี้ก็คือ Instax Square นั่นเองนะครับผม หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ จะตัวใหญ่กว่ากล้อง Instax Mini เลยนะครับ นี่แบบนี้ เทียบกัน ซึ่งเจ้าตัวกล้อง Instax Square เนี่ยครับ ก็มีรูปแบบแบบนี้ก็มีนะครับผมมีหลายแบบเหมือนกัน แล้วก็มีดีไซน์ที่สวย แต่ว่าจะจับถือง่าย เพราะว่าตัวเขาใหญ่นั่นเองนะครับผม แล้วก็ กล้อง Instax Square นะครับผม ก็เวลาถ่ายออกมาแล้วเราก็จะได้ภาพประมาณแบบนี้ นี่ เห็นไหมฮะ ภาพจะต่างกันจากเจ้าตัวกล้อง Instax Mini นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมเอามาออกมาให้ดู นี่ครับ Instax Mini จะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับผม จะเป็นแนวยาวนั่นเองครับผม ส่วน Instax Square จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะครับ นี่แบบนี้นะฮะ โอเค ทีนี้ เวลาเราใช้ฟิล์มของเจ้าตัวกล้องฟิล์ม Instax Square เนี่ย เราก็ใช้เป็นตัวนี้เลย ก็คือเป็นฟิล์ม Instax Square นั่นเองนะครับผม นี่ครับในกล่องนี้ก็จะบรรจุอยู่ 10 ใบครับผม แล้วก็มีไซส์เหมือนกันก็คือบรรจุ 20 ใบก็มีนะครับ อันนี้เป็นขอบขาวนะครับผมขอบขาวเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ขอบขาวกับ รูปภาพข้างในครับ จะมีขนาดเท่าไหร่ ถ้าขอบขาวนะครับผมจะอยู่ที่ 8.6 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็คูณ 7.2 เซนติเมตรนะครับผมอันนี้ อันนี้นะครับผมเป็นขอบขาวข้างนอกนะครับผมส่วนขอบข้างในในรูปก็จะเป็น 6.2 เซนติเมตรนะครับผมคูณ 6.2 เซนนั่นเองนะครับผมก็คือขอบข้างในในรูปนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากันนะครับ อันนี้คือรูปแบบของ Instax Square นั่นเองนะครับผม ซึ่งฟิล์ม 2 รุ่นนี้นะครับผมก็มีขอบที่หลายแบบให้เราเลือกนะครับสามารถที่จะเลือกใช้ได้นั่นเองนะครับผมกล้องฟิล์ม Instax นะครับเวลาเราถ่ายออกมาเราก็จะได้รูปเลยรอไม่กี่นาทีเราก็สามารถเอารูปนั้นนะครับให้ดูได้เลยนะครับผมแล้วก็ เวลาปรับค่าต่างๆครับก็จะอยู่ในกล้องทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาภาพพวกนี้ครับไปทำเป็น photobook ก็ได้หรือว่าสามารถที่จะเอาไปแบบให้เป็นของขวัญที่ระลึกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับผมเจ้ากล้อง Instax ทั้ง instaxmini แล้วก็ instax Square นะครับผมก็สามารถสอบถามได้นะครับผมที่ World Camera นะครับได้ทุกสาขาเลยนะครับแล้วก็ที่เว็บไซต์ของ World Camera นะครับผมแล้วก็ที่ Facebook World Camera Facebook นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ใครที่ติดตามเรานะครับผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะครับแล้วก็ฝากดูช่อง Channel World Camera ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ